จอน
เตรียมอาหาร
เอาเข่ามาขายน้ำเจ้า
ช้างค่ะ
ข้าวโพด
ช้างจะมา
ข้าว
เอากล้วยใส่น้ำบ่เหรอ
สี่เชือกนะคะ
เอากล้วยใส่น้ำไปสองหน่วยบ่เหรอ
มาพิธีแห่ที่ชุมชนของเรา
นี่เนาะมันจะนั่นเนาะ
เราก็จะเตรียมอ้อย
คอยอย่างยากเด้
เอาผู้ใหญ่บ้านไปฝันมันก็น่ะมันเก้าโหด
ไว้ให้ทุกคนบูชานะคะ
แต่มันพอดีถุงนะมันยัง
ถุงละ20 บาท
ให้ อาหารช้าง
พ่อใหญ่ตีเป็นผู้พาทำ
ขายเข่ากับขายเข่าง้อเข่าบ่อเนี่ย มึงกับข้าวโพดข้าวโพด
บอกที่ละหรือพ่อใหญ่ตีพาเฮ็ด
เออพ่อ อัน
อ้อยก็อ้อยไปอ่ะ
พ่อใหญ่เนาะค่ะแล้วเป็นผู้พาลูกหลานเฮ็ด
สองคำเห็นมาซอย
กำลังเตรียมอาหารอ้อยค่ะ
ค่ะ มนเจ้ากับ
ชุมชนของเรา
พูนไปทางคุณตัว
โอ้ค่อยเห็นนางเอกเนาะ
โอ้ยหนากูละบ่เห็นเสียตัวอะไร
โอ้ยใจเย็นๆค่ะ เดี๋ยวถ่ายให้ เดี๋ยวหัวหน้า ให้หนูเดินผ่านก่อนเดี๋ยวขาหนูจะหาย
อ้อยจ้าอ้อย
อ้อยจ้าอ้อย
จ้าอ้อย อ้อยจ้าอ้อย
<laughs> ใจมันคือสร้างเนาะค่ะ
ฮะ
ผู้ขายอ้อยแหม่ <laughs> เฮ็ดตะโปะอยู่วันสร้างน้อยน่ารัก
เฮ้ยแล้วผู้ไทยมันบ่คือบ่
ผู้ชายก็คืออยู่ <laughs> โอ้ย ชุมชนของเราพี่น้อง เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งมีงานเนาะค่ะเนาะ เรามีงาน
โอ้ยไปหามีดมาช่วยกัน
เออแม่น
ถ้ามีงานเนาะค่ะก็เตรียมงานซอยกันร่วมด้วยช่วยกันค่ะ
แก้วเราพักโทษ
เอาบรรยากาศให้ชม
คนใด ผ้าพ่อยี่หมุนจะบังหันผ้าไม่น้อย
เตรียมอุปกรณ์
เหมือนละบ่สองอันแค่
ให้ช้าง
เหมือนละบ่
ให้ช้างกินเนาะพี่น้อง
แสง
โอ้ย
มด
ค่ะ
หาปูแนวผ้าเหมือนละบ่
อ๋อ <laughs> วางสั่นบ่
อยู่ใต้แถวประมาณนั้นบ่มีบ่
ค่ะ
เอาบันหัวขายอ้อย
นำโดยพ่อใหญ่สมบัติ
ถามไปตีเราเคยไปขายน้ำสั่งแล้ววะถามเราเลย
อ้อยอ้อยบ่อ้อยจ้าอ้อ
<laughs>
เอากล้วยกันใส่ถุงจับเอาเหรอ
ย
ก็ไปหน่วยเอาตัว
บอกว่าไม่ใช่ต้นกล้วยนี่ไหม
ค่ะ
ลูกกล้วยก็บ่เป็นหยังดอก
บ่ตัวกล้วยบ่ต้องเอาใส่บ่ต้องขาย
ให้เพิ่นกินโลด
ให้เพิ่นกินซื่อๆ
เอาไว้กิน
ไอ้ต้นนี้เพิ่นสิเอาไว้รองรับตอนเพิ่นมาฮอดน่ะนะค่ะ
เออ
อ้อยจ้าอ้อย
คันมีบักผมมีกล้วยก็ใส่น้ำ มีบ่ล่ะมีบักผม มีผู้มาทานนี่บ่
ขายแต่กล้วยก็ไว้พ่อ
มัน เออเอาแจกโง่มั้ย
อันนี้ไว้เพิ่นกินมาแล้ว
ต้นกล้วยให้กินฟรีค่ะ
มันบ่มีมีดหรอก
ต้อนรับกินฟรี เอาบรรยากาศให้ชม
ไปหามีดมันสิสองต่อหนูน้ำปูบุญเด้อ พอแล้วเนี่ยล่ะ
เตรียมอาหารอ้อยเตรียมงาน
บ่เนี่ยห้าแก่ผาอยู่
หลาน เอาบ้านนี่ช่วยกันเนี่ย
เฮ้ยคนสุรินทร์เด้อค่ะนี่
มาพาพ่อใหญ่พาก่อน
เขาถนัดทางจัดอาหารอ้อย
ลงไล่ไปที่บ้านบริจาค รับบริจาคอ้อย
ว่าสิสร้างเทผู้ใดเขาบริจาคมาผู้ละพันผู้ละได้ไป
นี่
เตรียมงานพี่น้องพุ่น
อาหารช้าง
แต่ละส่วนแบ่งงานกันเฮ็ดเนาะค่ะเนาะพอได้ถนัดหยังก็เฮ็ดอันนั้นจ้า
แขนขาก็มีตัวมาสร้างแห้งทำไหน
เอาบรรยากาศให้ชม
จีนมาทั้งทาง
ไปแย่ปอกก็แก่ไปหยำมัน
อย่าเพิ่งไปว่า
เอาพ่อใหญ่ยำเดี๋ยวจะถ่ายรูป ยำยำ
อ้อยจะอ้อย
อ้อยจะอ้อย ข้างอ้อยอ้อยอ้อยจะอ้อย ข้างอ้อยอ้อย
ใช่ไหม
บรรยากาศให้ชมค่ะ
เย็นมาเดี๋ยวเปียกมัน โอ้ยยังดอกอีกเลย
มาเด้อคัน
อากาศให้ชมค่ะ
ข้าวท่าน